เอาละก็ต้องสวัสดีน้องๆอีกครั้งนะ วันนี้เรียกว่ารายการรถถังประหลาดได้ไหมเนี่ย ได้แหละ เพราะวันนี้ข้อมูลเยอะมากเลย วันนี้เรียกพี่ว่า Welcome to Discovery ได้ วันนี้พี่อยู่กับรถถัง สี่ ตีนตะขาบสุดแข็งของโซเวียต ที่มากับค่าตัวที่แพงกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ซะอีก กับเจ้า Object สองเจ็ดเก้า นั่นเอง คำเตือน คลิปนี้เนื้อหายาวมาก ถ้าใครจะหยิบน้ำกับขนมต้องตอนนี้เท่านั้น รถถังหนัก Object สองเจ็ดเก้า เป็นยานพาหนะที่ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะแนวป้องกันของศัตรูในภูมิประเทศที่เดินทางได้ยากลำบาก เช่น พวกหนองน้ำ หิมะลึก หรือสิ่งกีดขวางแนวตั้งอย่างก้อนหินใหญ่ หรือเครื่องกีดขวางรถถังต่างๆ ความสามารถในการลุยพื้นที่ทุรกันดารของมันเป็นผลมาจากการออกแบบให้มีระบบล้อสายพานถึง สี่ ชุด แทนที่จะเป็น สอง ชุดแบบรถถังทั่วไป ตัวรถถังถูกพัฒนาขึ้นระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยความร่วมมือของ โอ เค บี ที แอล เค แซด และสถาบันวิจัยทางวิทยาศาสตร์แห่งสหภาพโซเวียตในเมืองเลนินกราด ภายใต้การนำของวิศวกรผู้ออกแบบชื่อว่า แอล เอส โทรยานอฟ ในตอนแรกมีการกำหนดให้สร้างต้นแบบพร้อมสำหรับการทดสอบจากโรงงาน และสร้างตัวถังกับป้อมปืนสำหรับการทดสอบการยิงในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และเขาก็ยังได้วางแผนผลิตรถถังต้นแบบ สอง คันในช่วงไตรมาสที่ สอง ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก แบบแปลนเบื้องต้นได้เสร็จสมบูรณ์ และในเดือนธันวาคมของปีเดียวกัน ได้มีการจัดทำโครงการทางเทคนิค พร้อมกับการสร้างแบบจำลองไม้จากขนาด หนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งแล้วเสร็จในวันที่ สามสิบ ธันวาคม ต่อมาในฤดูร้อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการผลิตตัวถังและป้อมปืนขึ้นมา สอง ชุด และก็นำไปทดสอบทางด้านการต้านทานกระสุนที่สนามทดสอบ เอ็น ไอ ไอ บี ที หลังจากนั้นแบบแปลนเทคนิคก็ได้รับการปรับปรุงเพิ่มเติมในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเพิ่มความสามารถในการป้องกันกระสุนอีกระดับหนึ่ง รถถังรุ่นนี้มีสมรรถนะในการเคลื่อนที่ข้ามพื้นที่ขรุขระได้ดี โดยติดตั้งชุดช่วงล่างแบบ สี่สิบเจ็ด ลูกล้อ ซึ่งวางอยู่บนคานกลวงรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าสองเส้นตามแนวยาวของรถถัง คานกลวงเหล่านี้ยังทำหน้าที่เป็นถังน้ำมันอีกด้วย ระบบการสะเทือนของมันเป็นแบบ hydropneumatic พร้อมกับระบบส่งกำลัง hydrotransformer หรือที่รู้จักกันในชื่อ Torque Converter และชุดเกียร์แบบดาวเคราะห์สาม speed ใช่มันชื่อนี้จริงๆ ตัวปรับความตึงของสายพานตีนตะขาบนั้นเป็นแบบเกลียวหนอน แรงกดเฉพาะพื้นผิวของรถถังเนี่ยหนักไม่เกิน ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ซึ่งประมาณ แปดจุดห้า พี เอส ไอ เท่านั้น โซ่ตีนตะขาบที่ครอบคลุมความยาวตลอดแนวใต้รถเนี่ยช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่บนพื้นที่ดินแฉะ ดินนิ่ม หรือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเศษไม้ ทุ่นระเบิดกันรถถัง หรือสิ่งกีดขวาง รถถังคันนี้ติดเครื่องยนต์ดีเซลรุ่น สอง ดี จี แปด เอ็ม ที่มีกำลังสูงสุดถึง หนึ่งพัน แรงม้าทำให้มันสามารถขับเคลื่อนรถถังที่หนักถึง หกสิบ ตันได้ด้วยความเร็วสูงสุด ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย และก็สามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง โอ้โห นี่มันมากกว่ารถไฟฟ้าสมัยนี้บางคันอีกนะเนี่ย นอกจากนี้ยังมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ อุปกรณ์ปล่อยควันเพื่อพรางตัว และระบบปรับอากาศทั้งร้อนและเย็นอยู่ในห้องลูกเรืออีกด้วย ตัวถังของรถถังมีเกราะที่หนาถึง สองร้อยหกสิบเก้า มิลลิเมตร ถูกคลุมด้วยแผ่นเกราะรูปทรงรีบางๆ เพื่อป้องกันกระสุนเจาะเกราะแบบ เอ พี ดี เอส และกระสุน shaped charge เช่น HEAT ตัวถังนั้นถูกประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนหล่อขึ้นรูปขนาดใหญ่ ซึ่งมีรูปร่างไม่สมมาตร และก็มีความหนาและก็ความลาดเอียงของเกราะนั้นแตกต่างกันในแต่ละจุด ส่วนหน้าของตัวถังซึ่งหล่อขึ้นรูปทั้งชิ้น มีลักษณะโค้งมน พร้อมกับแผ่นเกราะบางรอบด้านข้างและด้านหน้า เพื่อป้องกันกระสุนเจาะเกราะแบบ HEAT ด้านข้างของตัวถังเองก็ใช้วัสดุหล่อขึ้นรูปเช่นกัน และติดตั้งแผ่นเกราะเสริมแบบเดียวกัน เพื่อเพิ่มการป้องกัน โอ้โห นี่มันยังกับเอเลี่ยนเลย ป้อมปืนของรถถังมีความหนาสูงสุดถึง สามร้อยสิบเก้า มิลลิเมตร โดยตัวป้อมมีลักษณะโค้งมน และติดตั้งแผ่นเกราะเสริมสำหรับต้านทานกระสุน HEAT โดยเฉพาะ ส่วนของวงแหวนป้อมที่เป็นจุดหมุนก็ได้รับการป้องกันอย่างหนาแน่นเช่นเดียวกัน นอกจากนี้รถถังยังติดตั้งระบบป้องกันสารเคมี ชีวภาพ รังสี และนิวเคลียร์ ครบเครื่องมากๆ หรือที่เราเรียกโดยรวมว่า ซี บี อาร์ เอ็น Chemical Biological Radiological และนิวเคลียร์ เพื่อป้องกันลูกเรือในกรณีที่เกิดสงครามการใช้อาวุธทำลายล้างสูงอีกด้วย รถถังคันนี้ติดตั้งปืนใหญ่ เอ็ม หกสิบห้า ลำกล้องเกลียว ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร เป็นอาวุธหลัก ส่วนอาวุธรองก็คือปืนกลร่วมแกน เค พี วี ที และระบบอาวุธทั้งสองติดตั้งอยู่บนระบบรักษาเสถียรภาพโกรซ่าที่สามารถรักษาแนวยิงในสองระนาบ ปืนใหญ่ประจำรถถังคันนี้ติดตั้งระบบบรรจุกระสุนกึ่งอัตโนมัติ ซึ่งสามารถยิงได้ในอัตรา ห้าถึงเจ็ด นัดต่อนาที ระบบควบคุมการยิงประกอบด้วยเครื่องวัดระยะด้วยสายตา ระบบชี้เป้าอัตโนมัติ และกล้องเล็งกลางคืนรุ่น แอล สอง ที่มาพร้อมกับไฟส่องเป้าระบบอินฟราเรดแบบ active ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ปืนรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงและนำไปทดลองใช้กับรถถังต้นแบบรุ่นใหม่อีกคัน นั่นก็คือเจ้า Object เจ็ดแปดห้า ยังไงก็ตามกำหนดการผลิตรถถังต้นแบบใหม่นี้ต้องถูกเลื่อนออกไป เนื่องจากชิ้นส่วนที่ต้องใช้เนี่ยมีความล่าช้าในการผลิตอย่างมาก ทำให้รถต้นแบบคันแรกเสร็จทันทดสอบในโรงงานช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า และอีก สอง คันตามมาในไตรมาสที่ สอง ของปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ตัวรถต้นแบบที่ผ่านการทดสอบจากโรงงานสามารถวิ่งได้รวมระยะทาง ห้าร้อยสอง กิโลเมตร ใช้งานเครื่องยนต์ไปแล้วทั้งหมด แปดสิบหก ชั่วโมง รถต้นแบบคันที่สองก็เสร็จสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ส่วนคันที่สามเนี่ยประกอบไม่เสร็จ ท้ายที่สุดแล้วเจ้าโครงการนี้ก็ถูกยกเลิกในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามคำสั่งของ จี บี ที ยู และรัฐบาล โดยรถต้นแบบคันที่หนึ่งและสามถูกส่งไปยังสนามทดสอบ ส่วนคันที่สองเนี่ยถูกเก็บไว้ในสถาบัน วี เอ็น ไอ ไอ หนึ่งร้อย หนึ่งในเหตุผลที่โครงการนี้ถูกยกเลิก เช่นเดียวกับโครงการรถถังหนักอื่นๆของโซเวียต ก็คือกองทัพของโซเวียตเลิกใช้รถถังหนักในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นับตั้งแต่นั้นมารถถังก็ควบคุมน้ำหนักให้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ตัน นี่ยังไม่รวมน้ำหนักของอุปกรณ์เสริม เช่นเกราะ reactive หรือชุดกวาดทุ่นระเบิด ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ระหว่างการสาธิตเทคโนโลยีใหม่ที่สนามทดลองคาปุสตินยา คุณนิกิต้าครุชชอฟ เขาได้สั่งห้ามไม่ให้กองทัพนำรถถังที่มีน้ำหนักเกิน สามสิบเจ็ด ตันเมตริกเข้ามาประจำการอย่างเด็ดขาด ซึ่งนี่ถือเป็นการปิดฉากโครงการรถถังหนักทั้งหมดที่เคยประสบความสำเร็จมา อีกเหตุผลหนึ่งที่เขาสนับสนุนการตัดสินใจนี้ก็คือตัวของครุชชอฟเอง เขาเป็นผู้สนับสนุนแนวคิดทางเลือกใหม่ นั่นก็คือรถถังติดอาวุธนำวิถี โดยรุ่นที่โดดเด่นที่สุดในตอนนั้นก็คือเจ้า ไอ ที วัน นอกจากนี้กองทัพโซเวียตก็ยังต้องการรถถังที่มีน้ำหนักพอเหมาะกับการข้ามสะพานในประเทศตัวเอง ในกรณีที่ต้องป้องกันแผ่นดินแม่ เช่นเดียวกันกับที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งสะพานในขณะนั้นเนี่ยไม่สามารถรองรับยานพาหนะหนักๆได้เลย อีกทั้งในระหว่างการทดสอบก็ยังพบข้อบกพร่องร้ายแรงหลายประการของระบบช่วงล่างของรถถัง ได้แก่ มันมีความคล่องตัวที่ต่ำ สูญเสียประสิทธิภาพเมื่อข้ามพื้นที่ลุ่มน้ำ การผลิต การบำรุงรักษา และการซ่อมแซมที่ซับซ้อนและก็มีค่าใช้จ่ายสูง รวมถึงการที่มันไม่สามารถลดความสูงโดยรวมของตัวถังได้เลยอีกด้วย นั่นเป็นจุดจบสุดท้ายของโครงการรถถังหนักทั้งหมดของสหภาพโซเวียตในยุค หกสิบ ใน War Thunder เนี่ยนะ เจ้าเนี่ยเป็นรถถังที่แพงมากๆเลยแหละ และพี่ก็ไม่ได้มีของตัวเองนะ นี่พี่ไปยืมคนอื่นมา พี่อยากเล่นมันมานานแล้วมันหน้าตาตลกดี แล้ววันนี้มันจะโหดแค่ไหน น้องๆ ตามพี่เข้าไปดูพร้อมๆกันเลย พอไม่ใช่รถตัวเองแล้วมันรู้สึกดีจังเลยเว้ย
เฮ้ยท่องไว้หนึ่งพันสิบดอลลาร์
ไอ้เหี้ยก็เท่เลยอะก็เท่อะเอ้ยคุณไก่
โคตรเร็วเลย
รู้สึกเหมือนขับไอ้นี่เลยอะโรลส์รอยใน War Thunder เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่มัน ราปาปี้เรีย เชี่ยโคตรมัน
เฮ้ยอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
เอาเอาเอาทำไมทำไม
กลับมากลับมาอย่าถอย
คุณไก่ด้านซ้ายโอ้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 
นั่นแหละที่จะบอก
ใครทำน้องกูวะ เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ว้าว
นี่นี่นี่เออ
เฮ้ยอะคนดีอะคนดีอะ
เฮ้ยน่ากลัว
ซ้ายที่มีคัน
เออเออเออหลัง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  หลัง
อ่าฮ่า โอ้ โอ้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 อะไรอะเฮลิคอปเตอร์ โคตรดีอะว่าแล้วรถแพงๆมันต้องมีอะไรดีๆเข้าใจละเลยเนี่ย ไปดูนั่นสิคุณกาย
อ่ะโซโซโซเวฟก็ได้
สักกระดุน อย่า
โอ้ย
คุณกาย มันเกิดขึ้นเร็วมาก พี่ไม่รู้ว่าเป็นคนรวยต้องทำยังไง โอ้โอ้โอ้เหี้ยละ
あらららら。
คุณกายโผล่นี่
อะไร
แล้วผัดแล้วผัดโอ้โหไม่ใช่แตมนี่หว่า
แถบ
ปกติพี่เล่นแต่โตกับจู่โจมไปสองอะ
โต้กลับเจจอมไปสองอะไรวะ
Counter Strike Go สอง
เออ ปึ้ง
อุ้ยมันยิงทะลุโอ้โหมัน
ที่เจ็ดสองที่เจ็ดสอง
อะไรนะ
เฮ้ นั่นนี่นั่นนี่นั่นนี่
ไปอะ
เอ้ย
กูก็ไปต่อ อย่ารอช้าข้างหน้ายังมีศัตรู Holy Jesus คุณกาย
ยิงนี่ ถอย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 ลงมา
ไม่ได้ไม่ได้ล้อแตกล้อแตกเฮ้ยมึงมีสี่ล้อด้วยโว้ยมึงลืมหมอ
นี่นี่นี่สโมกให้
โอ้โอ้คุณกายช่วยด้วยช่วยช่วยช่วยศูนย์แล้วศูนย์แล้วเข้าศูนย์ลากพี่เข้าศูนย์แล้วศูนย์แล้วก็ก็
กดศูนย์กดศูนย์ กดศูนย์กดศูนย์
เร็วเร็วลากลากเร็วคุณกายเร็วเร็ว
พยายามอยู่พยายามอยู่
Goodbye.
Who the fuck เอ็ม เอ็กซ์ เออ ที่พี่มา
ไม่รู้แต่ตรงนี้มี
เอา
ไม่โดนวะ พระเอกมาแล้ว
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ยดีนะเห็นทันถอยกันถอยกัน
เพจล่างวะน่ะ
เออเปลี่ยนข้างเออเชิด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 อะแทงอะแทง
โอ้โห
วู้
อ้าว
เฮ้ย No, don't do it.
ข้างหน้านั่นน่ะเอาไปดิ
มันกลัวมันกลัวเฮ้ยวออี กูยิงช่องกูยิงเครื่องยิงมึงแล้วไอ้น้องมานี่
เอาเอา
Oh my god! If it doesn't from oh my god.
โคตรจะรอดอ่ะไอ้ท่อยิงมันอ่ะ
สแมัช
แก่งแพ้บ้านเขายังยังชาติทิ้งอยู่เลย
เอา
เฮ้ยมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นขวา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 
โอ้ยคันเดิมหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ไม่โทษทีว่ารถพี่ออกแบบกันฮีทว่ะเฮ้ยคุณกายเพิ่งเห็นคุณทีมใส่เกราะไว้ข้างหน้าด้วยอะเกราะแบบทหารอะเฮ้ยกันฮีทเมื่อกี้ <laughs> ถ้ายิงโดนแล้วก็
เฮ้ยบัลลี่มาบัลลี่มา บัลลี่มาบัลลี่มา ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยแบลลี่บ้านไหนเนี่ย อ้าวมันยิงไปแล้วคุณกาย
ไม่รู้แค่ได้ยินเสียงเครื่อง
มันยิงไปแล้วมันไอ้ไอ้ไอ้เนี่ย เอ็ม สอง เอ็ม แปด สอง เก้าอ่ะยิงไปแล้วมึงโหลดเป็นชาติอ่ะ
เอ้าลูกใหญ่นี่
มานี่ มาให้ป่ายิงหน่อยมา
<laughs>
<laughs> เฮียโผล่มาเฮียอยากกระดักโต มองอะไรอยู่จ้า
เฮ้ย
Commander Transmission อ้าวโหลด เอช อี
Cover me, I'm reloading.
ป้อง
Блядь. Ебать.
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยิงล้อก
จะแดดบูมหรือเปล่า
ู
One minute later.
เจเดดไหม
ยังยังไม่ยังไม่ได้ไม่ได้ เย้ อ้าว
อ่า
ใครเพื่อนกูอะ โอ้ยแบงค์กัน
ตรงไหนหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้โหลดสิบวิแม่งนานเกิน
ตรงตรง
อ้าว fuck man ยิงหาพ่อ
<laughs> ขายขายหุ้น ขายหุ้น ขายหุ้นซื้อรถ
ก็ อืมฆ่ากูไม่ตายเหรอ
เออสามหมื่นห้านี้ ครึ่งหนึ่งของมอไซค์บ้านเราเลยนะ
เออขายขายไอดีนี่เหรอ
เพียงแค่หนึ่งพันสิบ เพียงแค่หนึ่งพันสิบเท่านั้นเอง
เราจะขายไอดีนี้ทิ้ง
ไม่ไม่ก็บอกแบบบอกราคา
เอ้ยโผล่หัวทำไมเรา
ขวา ขวาขวาขวาขับอยู่
ขวาไหน ขวาไหนขวาไหนเล่นเล่นหน้านะ
พอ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  เกินเกิน
โอ้ fuck ไหนวะ
เออ
อ๋ออยู่ไกลเลยนี่หว่า
พวกเราคือพวกเดียวกันทีมเดียวกันไปด้วยกัน Let's play together พวกเราคือพวกเดียวกัน